ได้เลย
อยู่นะคะตอนนี้เวลาค่ะ
เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่รู้ค่ะ
เลย
อ๋อเลย ครับกลับ
ไหนเฮ้ยนี่เขา
เกือบจะปิดร้านแล้วครับทุกคน
ให้ตายเถอะคุณ
ปิดร้าน
เขาเกือบปิดร้านแล้วปิดร้านแล้วครับ
ไม่ได้
อ้าว
เกม
ซื้อได้ปะแต่มีมาต่างประเทศปะ
ไม่ 100%
เฮ้ย
ตากล้องออกซ้ายนะฮะส่วนผมออกขวานะฮะทุกคนตอนนี้นะครับ
เหมือนเวลาเราบอกทางแซมมี่อ่ะบอกห้องน้ำไปทางไหนอ๋อตรงไปเลี้ยวซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายขวาเลี้ยวซ้ายขวา
ไปละตอนนี้หวังแค่จะให้ตังค์หมดแต่ว่าไม่ดูเวลาแล้วตอนนี้
มึงต้องพูดอย่างนี้นะบอกทีหลังด้วยนะ
ใช่โอ้เพิ่งได้ยินเมื่อกี้เลย1 วินาที ทุกคนคะ
ใจเย็นก่อน
ลบคะแนนค่ะ
ก็คือถ้ามีคนที่มากับกล้องเนี่ย คืออย่าเพิ่งขายให้เขา
แกล้งกูนะ
ยินดีปีดามาก
บอกเลยเดี๋ยวกูไปเหมาจีนี้มาถมหน้ามึง ไงวะ
ทีมเจนี้ตอนนี้ย้ายไปขายหน้าบ้านค่ะตอนนี้ปิดแล้วป้าเขาปิด3 ทุ่ม
ไม่ว่าทีมไหนก็จะโดนแบบนี้เหมือนกันหมดนั่นก็คือปิดจ้ะแต่นี้หนักกว่าคือย้ายไปขายที่บ้าน แล้วก็ถึงเวลาเดินกลับก็คือร้านปิดหมดแล้ว
กุ้งเป็นๆนี่นับไหมว่าแบบเป็นกรุบกรอบเลยถ้ากินเปลือกก็คงนับ ค่าแพง20เหลือ60เฮ้ยเหลือ80นับเลขไงพี่
งงเลย
ก็ของทอดปะเนี่ยทอดปะเนี่ย
ไม่กรอบแต่อยากกินอ่ะ
แต่อยากกินอ่ะ
ก็ของทอดอ่ะทำไมอ่ะ
กรอบก็กรอบกรอบก็กรอบ
ครับ อุ้ยเกินเงินไปเยอะเท่าไหร่ก็ไม่มีค่าเพราะตอนนี้ร้านปิดหมดเลย
กินอะไรอยากกินไอ้นั่นน่ะไอ้เนี่ยมีไหมมีไหมเฮ้ย นี่มีไหมเดี๋ยวมีคะแนนให้เฮ้ย
แต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อกุ้งก็ธรรมดาไปจะซื้อกั้งนี่ครับแมงดาทะเล
แป๊บหมด100
380เอ๊ะเราเหลือตังค์พอเปล่าวะ
ไม่น่าพอ
ตังค์พอไหม
ไม่น่าพอซื้ออย่างอื่น
เขาทำงานแบบ teamwork you know teamwork
ไม่คิดจะทักกันเลยเหรอ
อ้าวเดินไปแล้วเหรอ ไปไหนอ่ะ
ซื้อหอยแมงภู่2 ตัวได้ไหมครับ20 บาท ตัวเดียวก็ได้20 บาท
เลิศใช้ตังเป็นพ่อแม่ต้องภูมิใจ
ไปเลยเหรอมาแล้วพี่แซมเลยอ่ะ
เพราะว่าตังทอนผมโยนทิ้งไปหมดแล้วนะครับไม่พูดอะไรคือเราอ่ะถึงจะไม่ได้ทำเต็มที่เพราะว่ากล้องเนี่ยเดินช้าจริงๆเราอาจจะทำเวลาได้ดีกว่านี้ครับแค่บอกว่าถ้าเกิดกล้องเดินเร็วกว่านี้ผมจะทำได้ดีกว่านี้ครับประมาณ2 นาทีไม่เกิน2 นาที30 วิ
ดูดิ
ว่าป้าไม่ได้กวนตีนนะ มะนาวไงมันเปรี้ยวจริง
มาเลยเปรี้ยวๆไหมครับ
มะนาว
ยังไม่มีอะไรเลย
ไม่มีคำว่ากวนตีน
ป้าเขาจะมีคำสร้อยด้วยว่าป้าไม่ได้กวนตีนนะถ้าสมมติมีคำสร้อยฟกเพิ่มให้อีก100ด้วย
มะนาวเปรี้ยวจริงไม่ได้กวนตีน
ไม่มีคำว่ากวนตีน